สวัสดีครับ ผมชื่อเดย์สมรัก ตันวิวัฒสกุล ผมจะมาอ่านคำทำนายโลกสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม จาก Apostle Peter John Gabriel วันที่คำทำนาย สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง คำพยานของพระเยซู ข้อหนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสอง เรียกว่าเป็นปีแห่งการกลับใจ อย่างไรก็ตาม พระเจ้าให้เวลาเรามากขึ้นในการกลับใจ แต่หลายคนไม่ได้กลับใจ ตอนนี้พระเจ้ากำลังให้โอกาสครั้งที่สองแก่เรา ในการแก้ไขความผิดพลาดของเรา ก่อนที่การพิพากษาของพระองค์จะตามมา หากพระเจ้าต้องตัดสินลงโทษใครก็ตาม อาจเป็นเพราะพระเจ้าได้เตือนหลายครั้ง แต่เราปฏิเสธที่จะเปลี่ยนแปลง พระเจ้าตรัสแล้ว ให้นักปราชญ์ฟังและปฏิบัติตาม ข้อสอง ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมเห็นวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้นทั่วโลก ให้ทุกคนตัดเสื้อตามขนาดของตน ข้อสาม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระเจ้าได้ตรัสถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติ ที่กำลังจะมาถึง มันเกิดขึ้นจริง แต่ฉันยังเห็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ เพิ่มเติมเกิดขึ้นกับประเทศต่างๆทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อสี่ ฉันเห็นว่าอัตราการเสียชีวิตสูงขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนออกจากบ้านให้ตั้งจิตอธิษฐานทุกวัน ข้อห้า สองพันยี่สิบสาม ไม่ใช่นมและน้ำผึ้งสำหรับทุกคน หากคุณต้องการสนุกกับปี สองพันยี่สิบสาม คุณต้องจบปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยพระเยซู เพราะวิธีที่คุณจะจบปี ส พันยี่สิบสอง ก็คือวิธีที่คุณจะใช้ชีวิต ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย โปรดหลีกเลี่ยงการดำเนินการต่อ ข้อ หก ฉันเห็นภาวะเศรษฐกิจ ถดถอย กระทบ ประเทศต่างๆทั่วโลก ข้อ เจ็ด จะเกิดการขาดขาดแคลนอาหารอย่างรุนแรงทั่วโลก พระเจ้าต้องการให้แต่ละประเทศ ลงทุนในภาค เกษตรกรรมของตน มิฉะนั้นพวกเขาจะถูกบังคับ ให้หาอาหารนอกประเทศของตน ข้อ แปด โดนัลด์ทรัมป์ ต้องการคำอธิษฐานในปี สองพันยี่สิบสาม เพราะฉันเห็นว่าเขาเผชิญกับความท้าทายร้ายแรง ที่อาจส่งผลกระทบ หรือหยุดการหาเสียง เพื่อชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในปี สองพันยี่สิบสี่ ข้อ เก้า เราต้องอธิษฐานเพราะฉันเห็นไฟลุกท่วมเครือข่ายสื่อ ข้อ สิบ สหรัฐอเมริกา ได้เห็นความรุนแรง จากปืนที่เลวร้ายที่สุดของเธอ ในปี สองพันยี่สิบสอง ตามคำทำนาย แต่ฉันเห็นว่าพวกเขาเผชิญกับความรุนแรงที่เลวร้ายที่สุด ในปี สองพันยี่สิบสาม โปรดอธิษฐานเผื่อพวกเขาด้วย ข้อ สิบเอ็ด ฉันเห็นเครื่องบินตกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โปรดอธิษฐานเผื่อนักบินทั่วโลก ข้อ สิบสอง อธิษฐานขอให้สื่อสังคม ออนไลน์ยักษ์ใหญ่ ไม่ถูกขัดจังหวะ โดยสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผู้ใช้ ข้อ สิบสาม ฉันเห็นคลื่นความร้อนปกคลุมอินเดีย ปากีสถาน ศรีลังกา และประเทศเพื่อนบ้าน ให้เราอธิษฐานขอให้หลีกเลี่ยง เพื่อไม่ให้ชีวิตสูญหาย ข้อ สิบสี่ เราควรอธิษฐาน เผื่อความผิดพลาดในด้านการแพทย์ ที่อาจนำไปสู่ความตาย ข้อ สิบห้า ฉันเห็นประธานาธิบดีถูกโจมตี เราควรอธิษฐานต่อต้าน เพราะการโจมตีสามารถนำไปสู่ทุกสิ่งได้ ข้อ สิบหก จะมีแรงกดดันอย่างมากต่อนายกรัฐมนตรี สหราชอาณาจักรเกี่ยวกับประเด็นต่างๆในประเทศ แต่วิธีการจัดการเรื่องต่างๆของเขาจะทำให้เขาอยู่ในอำนาจหรือไม่อยู่ในอำนาจ ข้อ สิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง รถไฟตกรางในอินเดียตามคำทำนาย แต่ยังไม่สิ้นสุด ฉันเรียกร้องให้รัฐบาลอินเดียดูแลภาคส่วนรถไฟของพวกเขาอย่างใกล้ชิดอีกครั้ง ข้อ สิบแปด เราจำเป็นต้องอธิษฐานเพื่อคนของพระเจ้าที่โด่งดังในปี สองพันยี่สิบสาม เพื่อการยืดอายุ เพื่อหลีกเลี่ยงการเรียกกลับบ้าน ข้อ สิบเก้า ฉันเห็นมหาสมุทรร้อนขึ้น จนทำให้เกิดภัยพิบัติ ให้เราอธิษฐานเพื่อให้มันหลีกเลี่ยง เพื่อรักษาชีวิตและทรัพย์สิน นี่คือในเอเชีย ข้อ ยี่สิบ ประเทศแซมเบียจะเริ่มเห็นการเติบโตทางเศรษฐกิจ แม้จะมีวิกฤตเศรษฐกิจทั่วเศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ ยี่สิบเอ็ด เราจำเป็นต้องอธิษฐานเพื่อนายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอล และรัฐบาลของเขาให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อให้รัฐอิสราเอลแข็งแกร่ง สิ่งนี้จะหลีกเลี่ยงความแตกแยก ข้อ ยี่สิบสอง ฉันเห็นการประท้วงทั่วประเทศ ซึ่งจะทำให้ทุกอย่างในประเทศต้องปิดตัวลง ข้อ ยี่สิบสาม ฉันเห็นแอฟริกาใต้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประสบปัญหาไฟฟ้าอย่างหนัก เราต้องภาวนาไม่ให้มันกระทบกระเทือนเศรษฐกิจ ข้อ ยี่สิบสี่ ฉันเห็นคณะกรรมการเลือกตั้ง อิสระแห่งชาติ ไอ เอ็น อี ซี ถูกโจมตี พวกเขาจะถูก กล่าวหาว่ามีผล การเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ ยี่สิบห้า เราจำเป็นต้องอธิษฐาน เพื่อ หนึ่งในผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดี ในการเลือกตั้งที่จะมาถึง ของไนจีเรีย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งก่อน ระหว่าง และหลังการเลือกตั้ง นั่นคือข้อความที่ส่งถึงฉัน ข้อ ยี่สิบหก จีนจะรอดพ้นจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือไม่ นั่นเป็นคำถามใหญ่ ที่ต้องการคำตอบ จีนต้องการคำอธิษฐานของเรา เพื่อให้สัตว์ประหลาด ตัวนี้ไม่ไม่กระทบประเทศชาติและระบบการปกครอง ข้อ ยี่สิบเจ็ด อดีตประมุข แห่งรัฐแอฟริกันกำลังจะอำลามนุษยชาติ คุณจะรู้ว่าสิ่งที่ฉันหมายถึง ให้เราอธิษฐานเพื่อความรอดของวิญญาณของเขา ข้อ ยี่สิบแปด เราจำเป็นต้องอธิษฐานเพื่อสะพานที่พังลงมา เพื่อให้ชีวิตรอด ข้อ ยี่สิบเก้า ไนจีเรียต้องการคำอธิษฐานของเรา เพื่อให้ไนจีเรียสามารถหลีกเลี่ยง การประท้วง ที่ฉันเห็นว่ากำลังจะมา หากจัดการการประท้วงนี้ไม่ดี อาจส่งผลให้เกิดความขัดแย้งได้ นี่คือสิ่งที่เรา ไม่ต้องการเห็น โปรดจำ ไนจีเรียในการเลือกตั้งที่จะมาถึงของเธอ ข้อ สามสิบ กุญแจสำคัญในการยุติสงคราม รัสเซียยูเครน คือการเจรจา สันติภาพเกิดขึ้น เมื่อผู้ยิ่งใหญ่มารวมรวมตัวกัน เพื่อเจรจาและสนทนา ข้อ สามสิบเอ็ด ฉันเห็นนักแสดง ชาวอินเดียในอุตสาหกรรม ภาพยนตร์ ไปยังสถานที่ที่ไม่หวนกลับ เขาต้องการคำอธิษฐาน เพื่อความอยู่รอด ข้อ สามสิบสอง ให้เราอธิษฐานต่อต้านการระเบิดของโรงงานขนาดใหญ่ ที่ทำให้เกิดการเสียชีวิต ข้อ สามสิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ เป็นปีของผู้ชอบธรรม ที่จะฉายแวว ในทุกสิ่งที่พวกเขาทำ ข้อ สามสิบสี่ เคนยา อธิษฐานเผื่อการโจมตีทุกรูปแบบ ในปี สองพันยี่สิบสาม ข้อ สามสิบห้า ฉันเห็น เรือลำใหญ่มีปัญหาในทะเล ขอให้เราอธิษฐานขออย่าให้มันจม ลงในทะเล ข้อ สามสิบหก ผู้ที่ทำงานในไซต์ ก่อสร้างทั่วโลก ระวังอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างร่วงหล่น สิ่งนี้อาจถึงชีวิต ข้อ สามสิบเจ็ด ฉันเห็นผู้นำที่นั่งอยู่ ถูกรีบพาไปโรงพยาบาล คำอธิษฐานของเราสามารถทำให้เขากลับมามีพลังได้ ข้อ สามสิบแปด ระลึกถึง คองโก ดี อาร์ ซี ในคำอธิษฐาน เพราะฉันเห็นการสังหารจำนวนมาก เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ สามสิบเก้า ฉันจะแนะนำคนดัง ให้เข้าใกล้พระเยซูมากขึ้น ในปี สองพันยี่สิบสาม เพราะฉันเห็นซาตานพยายามเอาชีวิตพวกเขา ข้อ สี่สิบ ขอให้เราอธิษฐานเผื่อโจไบเดน เพื่อสุขภาพที่ดี เพื่อดำเนินการการปกครองต่อไป ข้อ สี่สิบเอ็ด ขอให้จีนและไต้หวัน อธิษฐานขอให้การยั่วยุ ไม่ก่อให้เกิดสงครามระหว่างกัน ข้อ สี่สิบสอง แอฟริกาตะวันตก ควรอธิษฐานต่อต้าน การก่อรัฐประหาร ข้อ สี่สิบสาม สหรัฐอเมริกาควรอธิษฐานต่อต้าน การโจมตีจากชาวต่างชาติ ข้อ สี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสาม จะเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับยุโรป ข้อ สี่สิบ ห้า อิหร่าน จัดการกับสถานการณ์ของคุณด้วยความระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิด สิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ ขอบคุณครับ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ขอบคุณพระเยซู